สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะ นี่น้องนาก็ใส่หมวกกันน็อกเตรียมไปหับน้องยาย่าเนาะ เตรียมไปหับน้องยาย่าอยู่คิวรถเนาะคิวรถลักเป็ดเพิ่นมาแต่เมืองโค้งเนาะ ไป นี่น้องยาย่า <laughs> ใช่พี่ปิ่งไก่บ่ ละอายนะ ละอายบ่ โอ้พี่ปิ่งไก่ปะ กลับเมื่อก่อน ไอ้เพื่อนก็เด้อท่านผู้ชมเด้อสบายดีเนตี้สบายดี FC เนตี้ให้คิดฮอดได้นี่
สบายดี กลับบ้านก่อน
อ่ะ
กลับลาเกีย
เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะติดตามตอนต่อไปท่านผู้ชม ขี่รถมาแต่บ้านเท่าไหร่ขี่รถแบบนี้หรอ
บ่รถนั่นรถนั่นรถนั่นแบบรถเมล์
โอ้แบบรถเมล์เท่าไหร่มาแต่เมืองโขง
50,000
ปากเซเมืองโขงหาชิพันเนาะท่านผู้ชมบ่แพ้ นี่เขาจะกะขายปลา นางขายปลา นี่ น้องยาย่ามีอะไรมาตอน โอ้ มีกบ กบมาขายให้ท่านผู้ชมมึงเนี่ยกบเป็นบ่ กบเป็น
กบนั่นขวาง
โอ้ กบเป็นนะ ให้เห็นยังกิน
เฮ็ดป่นก็ได้ผัดกะเพราหยังได้เบิดเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดอั่วเฮ็ดหยังก็ได้
ตอดได้บ่ กบ ตอดได้บ่ บ่ได้ เฮ็ดผัดกะเพรากินเนาะ มีหยังอีก อันน่ะ ผักบ่ปิ้งไก่บ่
ปิ้งไก่ไก่ผัก
เดี๋ยวเฮ็ดผัดกะเพรากินเนาะ บ้านน้องนาเองนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาถึงตลาดบ้านน้องนาแล้วนะ ให้เงินน้องยาย่า สืบอันนั้นนะ
กี่พันจักพัน
50เท่ากับ200
ซื้อปลานิล
บาทเนาะ โอ้ยอยากกินปลาเนียนบ่ โอ้ยอยากกินปลาเนียนเราจะซื้อผักกันลวกกินกับป่นกบเนาะ น้องยาย่าว่าอยากกินปลาเนียนกระเดือกเลยเนาะอันนี้ตลาดเด้เนาะ นี่ตลาดบ้านน้องนาน้อยๆเป็นหานไปสิ บ่มีหลายหานเนาะ บางหานเพิ่นบางหานก็ปิดเนาะ เด้ เป็นน้อยๆ
เฮ็ดประกาศ
ฮะซื้อผักลวกวะ
อันนี้เอาซองหมาทองวะ
ผักลวกกินกับป่นกบเนาะ <laughs> ผักลวกเอาแน่ละน้อยก็ได้ป่นกบเฮาเฮ็ดอันนั้นซำกินเฮาเด้ อันนั้นน่ะเฮ็ดบ่หลายเนาะ กินบ่หลาย
เขาอยู่ว่าว่าติมา ครับผม
อยากกินผักหยังก็เลือกโลด
บ่นะอันนี้เอาหนักเอา อืม
อืม
คือบ่น้อยตัวบ่เอาแนวละอัน นี่ขิงบ่
ทิ้ง
ขิงก็ปลาเพีย
ทิ้ง
แนวละหน่อยกว่า
เอาแนวละ แนวละสองบ่อยู่ในเราพัน
แนวละหน่อยกว่าแนวละพันนี่
โอ้มีปลานำเนาะ ปลาใส่อกชี อกชีไว้ ปลานิล ปลาดุก โอ้น้องยาย่าเลือกอย่างใหญ่ล่ะ
ว่า
เอาผักหยังแหน่เด้ เออเลือกเลยแล้วก็ให้เอื้อยแล้วรายเงินจะสิเอาตัวใดตัวใด
หน่อย
เอาพริกสุกเด้พริกสุกใน1,000ตำแจ่ว ตำแจ่วหวานเนาะ มาเบิ่ง
หน้าไม่เห็น
มาอิ่มฝีมือน้องยาย่านะ
หน้าแล้วมัน
เพิ่นมาแต่เมืองโขงเด้อท่านผู้ชมเด้อ อิ่มฝีมือเพิ่นเฮ็ดป่นกบให้กินเนาะอาหารบ้านนาเฮา ป่นกบป่นกบปิ้งก่อนว่าป่นกบหรือลวกเลย
อีกน้อยหนึ่งมันหอม
เออเครื่องครบแล้วบ่ เออเลือกเบิ่งอันนั้น
ทิ้งมาเกี่ยมเอาหรือว่าอีกแหละ
ยังขิง ขิงได้แล้วบ่
ที่ว่าอยู่นี่แล้วป่ะ
ได้แล้วแล้วบ่
นี่คือบ่มีโอ้เห็นเด็ก
โอ้เด้ได้แล้วไป ไป
จ้า
ขอบใจ
กลับบ้านนี้
มีคนสู้บ่กินบ่มื้อนี้มื้อ
อืม
บ่มาของขมบ่
มักคลินได้แหละ
พันหนึ่งบ่
บักถั่วดินบ่ใส่แจ่วหวานบ่
อืมค่ะ
เออบักถั่วดิน ครบแล้วบ่กวาดดีๆ
ย่างเนี่ยข้าวหอมบ่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมาอีกไกลเด้
หอมบ่แต่อันข้าวหอมใส่ปนกบเนี่ยน่ะ
หอมบ่
นี่ข้าวหอมปอก เออข้าวหอมเอาว่าแพรวยังปนไหม
นี่
ปนเลยลูก แค่ละหน่อย
อ่า ซื้อผักหลายนี่ต้องเฮ็ดป่นกบหลายๆเด้อ อ่า <laughs> น้องยาย่าคนสวย มื้อใดอันนั้นกลับเมืองโขงน้องยาย่า มื้อใดจะกลับเมืองโขง
มื้อวันจันทร์
วันจันทร์บ่ ยังหลายมื้ออยู่เนาะเดี๋ยวพาไปดินน้ำตกเด้อ พาน้องยาย่าไปดินน้ำตกเนาะท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเด้อ
บางทีก็มื้อวันอังคารบางทีก็มื้อวันจันทร์
เออ200 บาทบ่เบิดเนาะเงินเดือนซื้อกระแดมบาทนี้
เท่าไหร่
ซื้อกระแดมปะ
ใจเด้อ
แล้วแล้ว ฮะ เบิ่งน้องยาย่า ถึงไหนแล้ว โอ้จะแซ่บแท้ โอ
ปิ้งก่อนมัน้จั่งหอม
โอ้ปิ้งก่อนบ่นี่คิดว่ากินปิ้งกบบ่แม่นปิ้งบ่เฮ็ดป่นบ่นี่ โอ้เป็นเฮ็ดป่นเฮ็ดสูตรแบบว่าปิ้งก่อนเนาะ
มันจั่งหอมมันจั่งบ่คาว
เออย้านแต่คราวเดียวเบิดอยู่นี่ <laughs> คราวเดียวเบิดเด้นี่ เอาปิ้งจนสุกเลยบ่หรือว่ามาลวกอีก
บ่ปิ้งส่ำหนึ่งแล้วก็ไปต้ม
ฮะ
ปิ้งส่ำหนึ่งแล้วก็ต้ม
เออปิ้งส่ำหนึ่งแล้วก็ต้มเนาะ
ปิ้งส่ำหนึ่งให้มันเหลืองๆหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปต้ม
เออ
บ่
สูตรเมืองโขงบ่ ไปแอบเฮ็ด เคยเห็นแต่เขาต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะ
เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นก็ได้เฮ็ดแบบง่ายๆก็ได้
อืม
แบบใดก็ได้
เออปิ้งปลา อะ ถ้าเบิ่งแบบนี้สิเอามาป่นเนาะบัดนี้เนาะถ้าสุกก่อนโอ้เครื่องหอมเนาะ บักพริกขิงกระเทียมตำใส่กันเนาะบัดนี้เนาะ
กระเทียม เอามันได้กบมาแต่ไสฮะ
เฮ้ มีปิ้งเครื่องหอมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ใส่นี่ใส่ใบขี้หูลงไป ให้มันแก้คาว
เออ ใส่หยังแหน่
ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันเค็ม
ปลาแดก
เค็มบ่จักสอกเพื่อให้เกลือมัน
ปิ้งหอมๆบักพริก เอามาลงต้มเนาะบัดนี้เนาะ
ต้มมันนี่
ต้มจักนาที
ส่ำสุกนี่แหละบ่รู้คือว่าจักนาที
อันนี้ปิ้งบ่ทันสุกบ่หรือว่าแนวใด
ปิ้งสุกแหน่แหละพอมันหมาดให้มันหอมปิ้งให้มันเหลือง
โอ้หอมเลยเด้นี่เอาปลาแดกใส่เนาะ
ก็ต้ม
หอมเลยน้ำฟดๆเนาะ ป่นอู้ปลาก็หอมเลย
นี่ฝาหม้อเพิ่น
แล้วก็มาตำเนาะบัดนี้เนาะ ดิฟดเด้อ ตำบัดนี้
ออกมาตำก่อนมาสิ ขิงหมกขิงหยังนี่แหละ
อืม เป็นนุ่มๆเนาะเวลาเฮาจีแล้วเนาะเป็นนุ่มๆ
ถ่ายหน้าคนได้ติ ถ่ายเขายังเห็น
นี่น้องยาย่าท่านผู้ชมนี่หูจักดีอยู่ดอกน้องยาย่าผู้ใดก็มักเด้ น้องยาย่าคนดังสาวเมืองโขงเนาะ
เฮ็ดป่นกบ
ป่นกบ
มากินข้าวนำกันเด้อ
เอ้ยกินข้าวแลงเนาะ
อืม
กินข้าวแลงหรือข้าวเพลง
หืม แม่นหยัง
ตำใส่หยังแหน่
กินข้าวนำกันเด้อ ใส่หมกขิงหมกกระเทียม จี่หมกพริก ใส่มันหอมเครื่องหอม ใส่กันหน่อยหนึ่ง
ได้ใส่อันนั้นบ่บัดนี้ กรบกบอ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 บ
ทุกสิเผ็ดขนาดได้นี่ สิเผ็ดเลย
เผ็ดบ่
สุกเนาะ
เผ็ดก็แซ่บแล้ว ยั่วๆจ้าโอ้ หอมขนาดเลย
ไป
หอมขนาดหอมขนาด
ฮ้อนได้
โคกกันน้อยๆนะฮักนะฮักเด้ <laughs> โคกตำบักหุ่งของน้องมี่
คนกันนะฮะ
อามากับตาโคกตัวนี้แหละตำบักหุ่ง ตำมนๆเลยบ่น้องยาย่า
อืม เอานี่ออกก่อน
โอ้ตัวใดกระดูกใหญ่ก็เอาออกเนาะ
โอ้คันนี้
บ่ได้ปรุงหยังใส่อีกบ่
ใส่อันนี้
ใส่หยัง
พอมีแต่ใส่แป้งนัวใส่ผักหอมผักส้มแล้วก็แหละบักนะ
เออ ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวไปแล้วใส่หยังอีก สูตรน้องนาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะป่นกบ
ใส่น้ำปลาแดกลงไป
โอ้ใส่น้ำปลาแดกลงตัวเราต้มเนาะ ทรงสิเผ็ดเนาะ เอาใส่แป้งนัวแต่กับปลาแดกแล้วก็แล้วบ่นี่
บักนาวอันนี้
โอ้บ่ใส่บักนาวเนาะ
บักนาว
มะนาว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  น้องยาย่าเฮือนสามน้ำจี เฮ้ไผมักผู้หญิงลาวเฮือนสามน้ำสีติดต่อน้องยาย่าได้เด้อ
เฮ็ดกินเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าซั่นเด้ มะนาวลงไป ยั่วๆจ้าคุยกับผักเนาะคุยกับลวกผักแซ่บๆ
ຊີມເບິ່ງນະ ຊີມເบิ่งนะ ปวดบ่ ใส่น้ำตื่มอีกก็น้อยนึง
ได้เด้อ คุยกับข้าวเหนียวเนาะฮ้อน
ต้องชิมนี่
ๆ เอ้าน้องยาย่า ชิม จะได้ชี้มือตัวเอง ฮะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ไป พักกินกับเฮาอยู่หน้าบ้านเนาะ ไข่แวบๆ น้องมี นอนแสบขนาด ไปกินข้าว <laughs> น้องมีไม่ตายนะท่านผู้ชมเป็นห้ายแล้ว เดี๋ยวพักกินกลับนะ โอ้จะแสบแท้ แสบแท้ ผักสุกผักดิบก็มีเนาะ มีผักสุกลวก ดีมาเด้อท่านผู้ชมเด้อกินข้าวนำกันเด้อ น้องแม่ยังไม่ตื่นอีกนะท่านผู้ชมเขาจะกินข้าวหมดแล้วตื่น เร็วๆ ตื่น จีบ่ตื่นบ่ตื่นเอาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ฮะ <laughs> ตื่นกินข้าว ลูกน้องเมย์นะ ลูกน้องเมย์
งานตอนนี้โผล่เอาจานนะคะ ขอแลกน้ำกันเด้อ
นี่แม่น้องยาย่าบ่ธรรมดาเด้อ
มาทางใต้ไตว่าเด้อ
กินมะเขืออะไรบ้าง ลวกผัก กบสุดยอดเนาะ ผักก็มีผักสดก็มี
แซ่บ อร่อยมาก
อร่อยมากๆพูดไทยด้วยนะ น้องยาย่าได้ยินข่าวว่ามีแฟนเป็นคนไทย จริงไหม
ๆ จริงจริง
จริง เออมาไผเนาะเป็นน้องยาย่าเนาะ เนี่ยถั่ว
ให้เลยน้องยาย่านี่บ่ต้องเสียใจป่นกบแซ่บ
ไผได้น้องยาย่าบ่มีวันเสียใจเนาะ ก็ไปเรียนไปเที่ยวฟังความแฟนเฮ็ดหยังก็เป็นเบิด อ่ะ เป็นฟ้าขวดเนาะ
อือฮึ ก็กินของกินก็จบคลิปไปเลย
กินจนหอนมือ
ฮะ ขอตัวกินก่อนเพิ่นว่าน้องยาย่าอยากอายน้อยหนึงเนาะ ไปกินข้าวแลงกันเด้ออ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยดิฝากติดตามหน่อยดิ ฮะบอกเดี๋ยวท่านผู้ชมฝากติดตามช่องน้องนาแหน่ บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องน้องนาเด้อ น้องนาพาทัวร์
อ่ะ โอเคอ่า
พิมพ์ชื่อเข้าไปใน YouTube ก็เห็นโลดน้องนาพาทัวร์
เดี๋ยวหน้าที่เอาคลิปลงเพจนับเนาะ
กดไลก์กดแชร์เด้อ
เพจอันนั้นนะเพจน้องนาพาทัวร์ก็มีเด้อเพจ Facebook เนาะเขียนเลยน้องนาพาทัวร์เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย